สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าเข้าสู่นะคะ Venus Tarot เนาะค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำในหัวข้อ Pick a Card กันเช่นเคยนะคะ วันนี้ทำในเรื่องของความรักนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือนะคะ ใครคือเนื้อคู่ของคุณนะคะ ใครคือเนื้อคู่ของคุณนะคะ มีไพ่อยู่สี่กองเช่นเคยตามลำดับจากซ้ายไปขวานะคะ ก็คือกองที่หนึ่งกองที่สอง สาม สี่นะคะ เลือกไพ่แค่หนึ่งกองที่ชอบไว้ในใจหรือนึกหมายเลขก็ได้นะคะ หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะสี่กองนะคะ แล้วก็ไปดูคำตอบกันว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ ใครคนใดคนในอนาคตนะคะ ใครจะเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ ก็ให้เวลาห้าวินาทีในการเลือกไพ่ไปเลยค่ะ ค่ะเลือกได้แล้วเรามาดูตามลำดับกองที่หนึ่งกันก่อนละกันเนาะค่ะว่าใครคือเนื้อคู่ของคุณนะคะ กองที่หนึ่ง สำหรับใครนะคะที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะกองที่หนึ่งใครคือคู่ของคุณในอนาคตนะคะ เรามาดูกันนะคะสำหรับอาจจะ ตรงนี้อาจจะดูได้ทั้งคนโสดและคนมีคู่เนาะดูเล่นๆหรือดูเพื่อความบันเทิงนะคะ หรือดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับกองที่หนึ่งนะคะเนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนที่คุณจะได้คู่รักต่างวัยนะคะ รักต่างวัยนี่หมายถึงคนที่อายุน้อยกว่ามากๆ หรืออายุเยอะกว่ามากๆนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่ดูดีนะคะ มีเสน่ห์นะคะ กับเพศตรงข้ามนะคะ ต้องบอกงี้ คนคนนี้อาจจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือเพศที่สามก็ก็ตามนะคะ เขาจะเป็นคนที่อายุต่างจากคุณนะคะ มากกว่าห้าปีขึ้นไปนะคะ มากกว่าห้าปีหรือน้อยกว่าห้าปีขึ้นไปนะคะ ลงไปนะคะ หมายถึงว่ารักต่างวัยหรือหรือบางคนอาจจะ เกินสิบปีก็ได้นะคะ แต่เขาจะเป็นคนในลักษณะของถ้าเป็นคนอายุเยอะก็หน้าเด็กนะคะ ถ้าเป็นคนอายุน้อยก็จะมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ จะสินเสมอกันสำหรับคุณที่เข้ามาดูกองนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่อายุเยอะกว่านะคะเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นลักษณะของการพูดคุยกับคุณได้รู้เรื่องนะคะ ในทุกๆเรื่องเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความคิดนะคะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ ไม่ไม่งี่เง่าไม่ไม่ได้เป็นคนที่เหมือนกับเด็กๆ ถึงแม้เขาจะอายุเด็กแต่เขาจะไม่นิสัยเด็กนะคะ แต่แต่จะตรงกันข้ามนิดนึงนะคะ ถ้าคนที่ อายุเยอะกว่ามากๆหรือหรือวัยแบบต่างกันมากเยอะกว่าสิบปีขึ้นไปเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีนิสัยเหมือนเด็กนะคะ แต่ไม่ได้เด็กใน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 ส่วนของการเป็นเด็กเนาะแต่เหมือนกับอายุเยอะแต่นิสัยเขาเหมือนวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ซะมากกว่านะคะเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะและหน้าตาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะค่ะ <coughs> โทษทีค่ะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ พูดจาดีสุขุมไม่ค่อยไม่ค่อยจะเอ่อเหมือนกับ พูดมากนะคะไม่ใช่ผู้คนพูดมากพูดเยอะพูด เรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยนะคะเขาจะเป็นคนที่มีสาระอะไรเงี้ยนะคะรูปร่างค่อนข้างสูงผอมนะคะผอมสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะออกไปทางขาวนะคะหน้าตาดีนะคะรูปร่างหน้ายาวเรียวไข่นะคะจะเป็นลักษณะนี้เนาะแล้วก็เป็นคนที่ มีมีจิตใจดีแล้วก็เป็นคนที่ลักษณะเหมือนกับคนที่ชอบทำบุญเข้าวัดอะไรเงี้ยนะคะอาจจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติก็ได้ตรงนี้ได้ทั้งสองเพศนะคะเอ่อโทษทีค่ะได้ทั้งสองเอ่อเอ่อเอ่อชาตินะคะก็คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นต่างต่างชาติต่างภาษาตรงที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นแนวยุโรปอย่างเดียวจะเป็นเอเชียโซนโซนเอเชียหรือโซนแบบลักษณะของการเหมือนกับ นับถือคริสต์นับถือศาสนาอิสลามอย่างนี้ก็ได้นะคะเหมือนกับอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือแม้กระทั่งเชื้อสายเชื้อสายจีนอะไรเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับกองนี้เนาะค่ะก็ถือว่า ดูดีเลยทีเดียวนะคะกองนี้ถือว่าเขาก็เป็นคนที่ดูดีคนหนึ่งเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ เอาการเอางานแล้วก็มีมีฐานะที่มั่นคงพอสมควรนะคะสำหรับกองนี้ค่ะ มาดูในส่วนของกองที่สองนะคะ กองที่สองค่ะสำหรับใครที่เลือกกองนี้นะคะลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง หล่อสวยนะคะเป็นเหมือนกับ หน้าตาดีอะนะคะหน้าตาดีแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะ friendly แล้วก็จะออกจากเจ้าชู้นิดๆนะคะแต่ไม่ได้เยอะนะคะก็คือถ้าเขาเลือกแล้วคือเขาก็คือจะเหมือนกับรักจริงหวังแต่งอะไรเงี้ยนะคะอาจจะปุ๊บปั๊บใครที่เลือกกองนี้นะคะปุ๊บปั๊บเจอแล้วเขาขอแต่งงานเลยก็ได้นะคะบางคนอาจจะคุยกันในโซเชียลต่างๆแล้วพอมาเจอกันเขาก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ขอแต่งงานหรือเซอร์ไพรส์ของขวัญชิ้นใหญ่ให้อะไรเงี้ยนะคะอาจจะเป็นพวกสายเปย์ก็ได้นะคะแต่กองกองนี้ถือว่าใครที่เลือกกองนี้อาจจะได้คู่นะคะคู่แท้ของคุณจริงๆอ่ะก็จะเป็นลักษณะของศีลเสมอกันพูดกันรู้เรื่องนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะนิสัยคล้ายๆกันด้วยนะคะแล้วก็อายุไล่ๆกันถึงแม้อายุต่างกันนิสัยก็จะคล้ายๆกันนะคะแต่ส่วนมากแล้วคนที่เข้ามาตรงนี้อาจจะอายุมากกว่านะคะอายุมากกว่าแต่ไม่ได้มากนะคะอาจจะสองหรือสามปีหรือไม่เกินห้าปีอยู่ในลักษณะนี้นะคะก็ถือว่า เป็นคู่แท้นะคะเป็นคู่แท้ถ้าใครได้กองนี้ถือว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่หน้าตาหล่อสวยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศใดๆนะคะก็ดูดีนะคะคนเห็นคนชอบคนเห็นคนรักแต่เขาจะเป็นคนที่ถ้ายังไม่เลือกนะเขาจะคุยได้หมดนะคะเขาจะเป็นคน friendly คุยคุยกับใครง่ายเข้ากับคนง่ายนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นคนเป็นคนที่คนอื่นอาจจะมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้แต่จริงๆก็อาจจะมีลักษณะของคนเข้าหาเขาเยอะแล้วก็เขาเป็นคนที่หน้าตาดีเนาะแต่ว่าในเรื่องของถ้าใครที่เขาชอบหรือรักจริงๆเนี่ยเขาจะ ให้ใจหรือเหมือนกับเป็นคนที่ให้ให้เกียรติให้เกียรติกับคู่มากกว่านะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะแล้วก็เป็นคนที่ครอบครัวมีมีมีหน้าที่การงานที่ดีเหมือนกับคนทำธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยนะคะโดดเด่นในเรื่องของการมีฐานะนะคะแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในแดนไกลนะคะคนคนเนี้ยจะอยู่ไกลไกลจากคุณนะคะอาจจะเป็นคนละภาคหรือคนละประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะโดดเด่นค่ะนะคะใครที่เลือกกองนี้ลักษณะของคู่ของคุณจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีแต่ออกจะเจ้าเนื้อนิดๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ หน้าตาดีและร่างดีแล้วก็ฐานะยังดีด้วยนะคะสำหรับกองนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแบบกระทันหันนะคะถ้าได้เจอนะคะสำหรับกองนี้เนาะสำหรับกองที่สองก็จะประมาณนี้ค่ะ กองที่สามนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะเนื้อคู่ของคุณเป็น ลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะใครคือเนื้อคู่ของคุณเนาะค่ะหัวข้อวันนี้ก็คือกองที่สามนะคะคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีสองนิสัยนะสองบุคลิกนั่นเองนะคะบางทีดูเป็นคนฟัน funny หรือคนตลกนะคะบางทีก็เป็นคนเงียบๆขรึมๆนะคะ นักจากพูดก็พูดนะคะเหมือนพูดเยอะแต่พอไม่พูดก็เงียบเกินอะไรเงี้ยจะเป็นถ้าใครที่ไม่รู้จักเขาจริงๆจะเข้าเข้าหาเขายากนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เป็นคนที่โลกส่วนตัวนิดนึงนะคะแต่เขาก็ถือว่าเป็นคนที่จิตใจดีคนหนึ่งนะคะมีความ ขี้สงสารข้อเสียน่ะขี้สงสารเยอะเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูภายนอกอาจจะเป็นคนที่ดูดุๆแต่จิตใจเขาจะเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศใดๆเนาะเขาจะเป็นคนขี้สงสารแล้วก็ร้องไห้ง่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเหมือนกับ บางครั้งนะคะเขาไปเจอคนที่ด้อยกว่าเขาเนี่ยเขาจะช่วยช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะคะเขาเห็นแล้วเขาสงสารจนบางครั้งอาจจะน้ำตาคลอเลยก็ได้เขาเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนจิตใจเหมือนคน ขี้สงสารคนอะนะคะแต่เขาจะเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวแล้วก็เป็นคนสองบุคลิกอันนี้ต้องเข้าใจเขาเนาะเป็นคนที่รูปร่างท้วมนะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือหรือชายจะเป็นคนรูปร่างท้วมแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ ในลักษณะของ รูปร่าง สีผิวนะคะดำแดงอะไรเงี้ยนะคะไม่ไม่แต่ไม่ถึงกับดำมากหรืออาจจะไม่ได้ขาวจั๊วอะไรเงี้ยนะคะผิวสองสีในในกองนี้อาจจะเป็นถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าต่างชาติเนี่ยก็จะได้โซนในลักษณะของคนดำๆเลยแอฟริกา อเมริกาทางนู้นนะคะหรือพวกพวกอาหรับหรืออินเดียอะไรเงี้ยนะคะอาจจะโทนสีอย่างนั้นนะคะแล้วก็คนที่ค่อนข้างจะรูปร่างท้วมแล้วก็เหมือนกับนับถือถือศาสนามาทางเราหรือไม่ได้นับถือศาสนาใดแต่เขาจะเป็นคนที่ มีจิตใจดีมีเป็นคนที่ขี้สงสารอ่อนโยนนะคะแต่มันนั่นแหละก็อาจจะเป็นคนที่ต้องเข้าใจเขาจริงๆถึงจะ จะจะคบกับเขาได้คนคนนี้นะคะเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เออ เหมือนกับโลกส่วนตัวสูงเนาะเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นโสดก็จริงแต่เขาจะ อายุค่อนข้างจะมากแล้วหรืออาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นหนุ่มๆนะคะหลักน่าจะเป็นหลักสามสิบ สามสิบห้าอัพนะคะสำหรับกองนี้นะคะสามสิบห้าอัพเลยทีเดียวถ้าใครได้กองนี้ก็ต้องเข้าใจนะคะคนลักษณะนี้แหละนะคะที่จะเป็นคู่ของคุณนะคะในอนาคตค่ะ ในกองที่สี่นะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่สี่เนาะกองกองนี้นะคะถ้าใครเลือกกองที่สี่นะคะก็คือใครคือเนื้อคู่ของคุณนะคะคนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้าง สนุกสนานค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายคนรูปร่างผอมสูงนะคะไม่ว่าเพศหญิงเพศชายแต่เขาจะเป็นคนค่อนข้างซีเรียสกับทุกๆเรื่องนะคะจริงจังนั่นเองนะคะในเรื่องของการงานการเงินนะคะหรือแม้กระทั่งความรักเนี่ยเขาจะเป็นคนจริงจังบางครั้งจริงจังเกินใครที่คบกับคนนี้นะคะเหมือนกับเอ่ออย่าล้อเล่นนะในความรู้สึกเขานะคะประมาณนั้นถ้าเขาได้จริงจังอะไรแล้วเขาจะซีเรียสมากๆนะคะเหมือนกับ เครียดมากๆนะคะเหมือนทำงานก็จะทำแต่งานอยู่นั่นแหละถ้ารักใครก็จะรักกับคนนั้นนะคะจะเป็นคนข้างๆที่จะจริงจังจริงจังจริงใจนะคะกับทุกๆคนที่เข้าหาเขาแต่ถ้าเขาได้เกลียดก็เกลียดจริงๆนะคะคนคนนี้ถ้าได้โกรธก็โกรธจริงๆนะคะไม่ได้มีการว่าล้อเล่นนะคะก็จะเป็นลักษณะของคนตึงๆนิดนึงนะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีการงานที่เป็นของตัวเองนะคะไม่ชอบเป็น ลูกน้องใครนะคะจะเป็นคนลักษณะนั้นคือเหมือนใครสั่งเขาไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะเขาจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เชื่อมั่นในตนเองสูงแล้วก็ทำงานได้เก่งนะคะมีมีสมองบางครั้งอาจจะเหมือนกับทำงาน ถึงเช้ายังได้เลยถ้าเป็นเรื่องงานนะคะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีปัญมีปัญหากับตัวเองอยู่เสมอหมายถึงว่าถ้าทำอะไรเขาจะมีคำถามให้กับตัวเองคือคำตอบหาคำตอบไว้ทั้ง ข้อดีและข้อเสียอะไรเงี้ยนะคะเขาจะเป็นคนที่มีแผนในอนาคตที่ดีมีคนเป็นคนที่วางแผนทำอะไรจะต้องมีสเต็ปทำอะไรต้องมีการวางแผนนั่นเองเป็นคนที่ค่อนข้างรอบคอบนะคะแต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักมาที่ก่อนที่จะมาเจอคุณนะคะคนคนนี้จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะแต่จะเป็นลักษณะของถ้า ไม่มีบุตรก็จะเป็นลักษณะของเคยมี ปมในเรื่องของความรักก่อนที่จะมาเจอคุณนั่นเองนะคะลักษณะนี้เนาะแต่ถือว่าเขาเป็นคนเก่งนะคะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็หาเงินเก่งค่ะนะคะอยู่กับเขาไม่มีคำว่าจนนะคะคนคนนี้รู้สึกว่าเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะโดดเด่นในเรื่องงานแล้วก็เขาเป็นคนที่มีสมองที่ ฉลาดนะคะสมองที่ฉลาดในเรื่องของการวางแผนอะไรก็ตามในเรื่องของการ ทำอะไรให้สำเร็จนะคะ เหมือนกับมีปัญหาเขาก็สามารถผ่านไปได้นั่นเองนะคะสำหรับกล่องนี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ